จบเรื่องนี้แล้วเราก็จะขึ้นตรรกศาสตร์นะคะ เราก็จะจบเรื่องเซตกัน เรายังใช้การกระทำเหมือนเดิม Union Intersect Complement และผลต่างนะคะ เรายังใช้การกระทำเหมือนเดิม Union Intersect และผลต่าง ครั้งแรกที่เราทำครั้งที่ 1 ที่เราทำ Union Intersect และผลต่าง เราจะตอบไปในรูปของการแจกแจงสมาชิก 1 2 3 4 5 โดยการ Union Intersect Complement และผลต่าง ครั้งที่ 2 เราตอบโดยการอะไรคะ แรงเงา ครั้งที่ 2 เราตอบด้วยการแรงเงา ครั้งที่ 3 เป็นแผนภาพเหมือนกัน หาจำนวนสมาชิกของเซตจำกัด หาแผนภาพเหมือนกัน ไม่ตอบด้วยการแรงเงาแล้ว เราแบ่งเป็น 1 2 3 4 เหมือนเดิมนะคะ แบ่งออกเป็น 1 2 3 4 เหมือนเดิม แต่เราจะตอบด้วยจำนวนสมาชิกในส่วนต่างๆ ออกมาเป็นจำนวนสมาชิก มีจำนวนสมาชิกทั้งหมดกี่ตัว 30 ตัว 45 ตัว 60 ตัว แล้วแต่ตัวเลขที่เราคำนวณขึ้นมานะคะ แล้วแต่ตัวเลขที่เราคำนวณขึ้นมาดู สมาชิกของเซตจำกัด 2 เซตนะคะ สมาชิกของเซตจำกัด 2 เซต เขียนสมาชิกแทนด้วยจำนวนสมาชิกเขียนแทนด้วย NA จำนวนสมาชิกของ A ก็ NA จำนวนสมาชิกของ B ก็ NB นะคะ ถ้ามี N นำหน้าหมายความว่าเราต้องตอบมาเป็นจำนวนสมาชิกนะคะ เราจะตอบเป็นจำนวนสมาชิก ถ้า A และ B เป็นเซตจำกัด ถ้าเซต A และเซต B เป็นเซตจำกัด จำนวนสมาชิกของ NA Union B ก็คือถ้านำสมาชิกของเซต A และเซต B มาเขียนรวมกัน จำนวนสมาชิกของ NA Union B คือนำสมาชิกของ NA บวกสมาชิกของ NB ลบด้วยสมาชิกของ NA intersect B สูตรสำหรับเรื่องเซต ถ้าจำอะไรไม่ได้จำสูตรได้ก็ใช้สูตร ถ้าจำสูตรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็ใช้แผนภาพนะคะ NA บวก NB ลบด้วย NA intersect B NA คืออะไร NA คือจำนวนสมาชิกของเซต A NB คือจำนวนสมาชิกของเซต B NA intersect B ลบด้วยจำนวนสมาชิกที่เซต A และเซต B มันซ้ำกันนะคะ ตรงส่วนที่มันซ้ำกันทิ้งไป ตัวอย่างเช่น ดูตัวอย่างนะคะ ทันไม่ทันไปเปิดคลิปวิดีโอดูย้อนหลังนะคะ ไม่ได้จำกัดสิทธิ์ว่าเรียนในห้องแล้วห้ามเปิดคลิปดูนะ มีแผนภาพใส่เซต U เซต A เซต B ใส่เหมือนเดิม แบ่งออกเป็นส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ส่วนที่ 4 นะคะ อันนี้ในเรื่องนี้ส่วนต่างๆของแผนภาพให้ใส่วงกลมครอบไว้ ให้เรารู้ว่าอันนี้เราหมายถึงส่วนไม่ได้หมายถึงตัวเลขที่ใช้คำนวณนะคะ ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ส่วนที่ 4 อ่ะ เขียนตามเขาก่อน เขียนตามแผนภาพพิสูจน์จากสิ่งที่โจทย์ให้มา NA A มี A มี B มี C B มี B C D E ซ้ำกันที่ไหน ซ้ำกันที่ B กับ C ส่วนที่ A กับ B ซ้ำกันคือส่วนที่เท่าไหร่คะ ส่วนที่ 2 B กับ C อยู่ในส่วนที่ 2 B C อยู่ในส่วนที่ 2 A อยู่ไหน
A อยู่ในเซตเอ
A อยู่ในเซต A D E อยู่ใน
เซตบี
เซตอะไรคะ เซต E นะคะ D E อยู่ในเซต E N A N A อ่ะ A มีสมาชิกกี่ตัว เวลาถาม N A ต้องนับทั้งหมด 1 2 3 ตัว N A มีสมาชิก 3 ตัว พิสูจน์สูตรนะคะว่าจริงไหม N A มีสมาชิก 3 ตัว N B ล่ะ B มีสมาชิก 4 ตัวนะคะ B มีสมาชิก 4 ตัว A union B เขายังไม่ได้ถามจำนวน เขาถามแค่ A union B A union B ก็คือจับ A กับ B มารวมกันได้ A B C D E A B C D E เพราะฉะนั้นเมื่อเราแจกแจงสมาชิกแล้วมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5 ตัว A intersect B A intersect B ได้ B กับ C มีสมาชิกกี่ตัว 2 ตัวนะคะ มีสมาชิก 2 ตัวอ่ะ มาพิสูจน์สูตรของเราจำนวนสมาชิกของ N A union B N A union B หมายถึงวงเล็บวงกลมทั้งหมดทั้ง 2 วง N A union B ก็คือเอา A กับ B มารวมกันนะคะ ถ้าเขียนเป็นส่วนถ้าเป็นแรงเงาก็จะแรงเงาในส่วนที่ 1 ที่ 2 และ 3 นะคะ N A union B ตามสูตรคือ N A บวก N B ลบด้วย N A Intersect B แทนค่าตามสูตร NA มีกี่ตัว 3 ตัว NB มีกี่ตัว 4 ตัว ลบด้วย NA intersect B มี 2 ตัว 3 บวก 4 เป็น 7 7 ลบ 2 เหลือ 5 จริงไหม นับสิ NA intersect ขอโทษ NA union B นับ 1 2 3 4 5 นะคะ NA union B ก็คือเอาเซต A กับเซต B มาเขียนรวมกัน เราจะตอบมาเป็นจำนวนสมาชิกที่เราหามาได้แล้วนะคะ มีสมาชิกเท่าไหร่ NA union B รวมกันแล้วมีสมาชิกทั้งหมด 20 ตัว ไม่แรงเงาแล้วนะ เมื่อวานเราแรงเงาส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 วันนี้เอาจำนวนในส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 มารวมกัน ส่วนที่ 1 มีเท่าไหร่ มี 1 ส่วนที่ 2 มีเท่าไหร่ มี 2 ส่วนที่ 3 มีเท่าไหร่ มี 2 บวกกันแล้วเท่ากับ 5 นะคะ เท่ากับ 5 มาเป็นคำตอบหน้าถัดไป กำหนด ตามโจทย์เลยนะคะ กำหนดเซต U เซต A เซต B อันนี้เปลี่ยนนะคะ ขอโทษ พิมพ์ผิด อันนี้ต้องเป็น A intersect B ไม่ใช่ B intersect C นะคะ กำหนดเซต U เซต A เซต B และ A intersect B เป็น 10 40 50 ขอโทษ 10 40 25 และ 6 ตามลำดับ จงเขียนแผนภาพพร้อมทั้งบวกจำนวนสมาชิกของเซตต่อไปนี้ คำสั่งที่ 1 คืออะไร อะไรคะ
เขียนแผนภาพ
เขียนแผนภาพ คำสั่งที่ 2 ต้องหาจำนวนสมาชิก หมายความว่าระหว่างคำสั่งที่ 1 คำสั่งที่ 2 เราต้องทำคำสั่งที่เท่าไหร่ก่อน คำสั่งที่ 1 นะคะ มีเซต A กับเซต B เพราะฉะนั้นวงกลมมีแค่ 2 วง มีแค่ 2 วงนะคะ เซต U เซต A เซต B ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ส่วนที่ 4 ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ส่วนที่ 4 โจทย์สั่ง NU มีสมาชิกเท่าไหร่ 100 NA มีสมาชิกเท่าไหร่ 40 NB มีสมาชิก 25 NA intersect B มีสมาชิกเท่าไหร่คะ มีสมาชิก 6 อ่ะ เขียนในสิ่งที่โจทย์ให้มา NU NA NB NA intersect B อ่ะ จากแผนภาพเซต U ของเราเกิดจากการรวมตัวของกี่ส่วน 1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 ถูกไหมคะ เซต U นี่เรายังไม่คิดถึงจำนวนนะ เราคิดถึงส่วนของแผนภาพก่อน เซต U 1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 เซต A 1 กับ 2 เซต B 2 กับ 3 A คอม 3 กับ 4 B คอม 1 กับ 4 1 กับ 4 อ้าว มาถึงตรงนี้ U 4 ส่วน A 2 ส่วน B 2 ส่วนทั้งหมดรวมตัวกันมา เอามาสืบเนื่องจากตรงนี้ เอามาสืบเนื่องกัน 100 100 คือส่วนทั้ง 4 ส่วนรวมกันคือส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ส่วนที่ 4 A 40 40 หมายถึงส่วนที่เท่าไหร่ NA 40 หมายส่วนที่ 1 ส่วนเดียว หรือส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 2 รวมกัน
1 กับ 2 รวมกันครับ
1 กับ 2 รวมกันนะคะ B 25 หมายถึงส่วนที่ 2 กับ 3 รวมกันนะคะ 2 กับ 3 รวมกัน แต่โจทย์ให้มาว่า NA intersect B เท่ากับ 6 เท่ากับ 6 นี่คือส่วนที่เท่าไหร่ส่วนเดียว A intersect B ได้ส่วนที่เท่าไหร่คะ ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 2 ส่วนเดียว เพราะฉะนั้น NA intersect B มีค่าเท่ากับ 6 6 นี้อยู่ในส่วนที่เท่าไหร่ ส่วน 6 นี้อยู่ในส่วนที่ 2 เอา 6 ใส่ 6 เป็นตัวเลขที่เราใช้หาจำนวนสมาชิก ถูกไหมคะ จากสิ่งที่โจทย์ให้มาบอกว่า A กับ B เนี่ยมันซ้ำกันอยู่ 6 ตัว เพราะฉะนั้นเซต A ที่ไม่ซ้ำกับเซต B เลยมีกี่ตัว
34
ยัง 40 อยู่ได้ไหม ยัง 40 อยู่ได้ไหม ไม่ได้แล้วเซต A เพียวๆ ส่วนที่ 1 นี่จะมีอยู่แค่กี่ตัวเท่านั้น เอาอะไรตั้ง 34 ตั้ง เอาอะไรตั้ง เอาอะไรตั้งคะ เอา 40 ตั้งลบออกไปเท่าไหร่ ลบออกไป 6 เพราะฉะนั้นเหลือ 34 34 อ่ะ เซต B เซต B ที่เคยบอกว่ามี 25 หมายถึงส่วนที่ เซต B มี 25 หมายถึงส่วนที่ 3 ส่วนเดียว ส่วนที่ 2 กับ 3 ส่วนที่ 2 มีไปแล้วเท่าไหร่ 6 เพราะฉะนั้นส่วนที่ 3 มีเท่าไหร่ เอาอะไรตั้ง 25 ตั้งลบออกไป 6 เหลือ 19 ทันไหม ส่วนที่ 1 จริงๆ มีทั้งหมดแค่ 34 ส่วนที่ 2 มี 6 ส่วนที่ 3 มี 19 ส่วนที่ 4 มีเท่าไหร่ ส่วนที่ 4 มี 35 เลย ส่วนที่ 4 มีเท่าไหร่ 100 ส่วนที่ 4 มี 100 100 ของเราหมายถึงกี่ส่วน 100 ของเราหมายถึงส่วนที่ 1 รวมส่วนที่ 2 รวมส่วนที่ 3 รวมส่วนที่ 4 ถูกไหมคะ 41 41 มาจากไหน
มาจาก100ลบ59
100ลบ59 59 มาจากไหน
1 2 3
1 2 3 ทำไมกันรวมกัน ก็คือ 34 บวก 6 บวก 19 เหลือเท่าไหร่คะ
41
41 41 ทันไหม หมายความว่าส่วนที่ 1 ของเราตอนนี้มีเท่าไหร่ สรุป 34 ส่วนที่ 2 ของเรามี 6 ส่วนที่ 3 ของเรามี 19 ส่วนที่ 4 ของเรามี 41 ตัวเลขที่เขาให้มาครั้งแรกเอามาใช้ตอบคำถามได้ไหม ได้ไหมคะ 140 25 และ 6 ได้ไหม ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องเอาตัวเลขที่เขามาใส่เข้าไปในแผนภาพซะก่อนนะคะ ใส่เข้าไปในแผนภาพซะก่อน อ่ะ อุ้ย ทันไหมหน้านี้ทันไหมคะ เปลี่ยนหน้าแล้วนะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง หา A ลบ B หา A ลบ B ในที่นี้ก็คือหาจำนวนสมาชิกของ A ลบ B นะคะ ไม่มีเหรอ ไหนดูชี้ซิดูชี้ซิ อ๋อ เขียนต่อเลยค่ะ ข้อหนึ่ง A ลบ B แบ่งครึ่งกระดาษเลยค่ะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งเลย เอาไม้บรรทัดแบ่งครึ่ง ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ไล่ลงมา เพราะว่าเดี๋ยวกระดาษไม่พอทำ ข้อหนึ่ง หา A ลบ B ข้อหนึ่งหา A ลบ B A คือส่วนที่1บวกส่วนที่2 B คือส่วนที่2บวกส่วนที่3 A ลบ B ตอบส่วนที่เท่าไหร่คะ ส่วนที่1 ส่วนที่1มีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ 34 อ้าว เพราะฉะนั้น A ลบ B เท่ากับ 34 ทันไหม เอาจำนวนมาตอบนะคะ เอาจำนวนในส่วนของเรามาตอบ ข้อ2 B ลบ A ไล่ลงมานะคะ ไม่ออกข้างนะ ข้อ1 ข้อ2 ไล่ลงข้างล่างมา ข้อ1เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ข้อ2 B ลบ A อาศัยข้อ1ก็ได้ ข้อ1เขียนไว้แล้ว B คือ2 3 A คือ1 2 B ลบ A เหลือส่วนที่เท่าไหร่ ส่วนที่3 เพราะฉะนั้นส่วนที่3มีค่าเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ 19 ตอบ A union B A union B คือ เอา A และ B มารวมกันได้ 1 2 3 เท่ากับ 59 A com A complement ตอบส่วนที่เท่าไหร่คะ A 1 2 A com ตอบส่วนที่ 3 และ 4 3 มีเท่าไหร่ 3 มี 19 4 มี
41
41 รวมกันเป็น
60
60 ทันไหมคะ ข้อ 5 ข้อ 5 แล้วนะ B com B คือ 1 กับ 2 เพราะฉะนั้น B com คือ เอ้ยขอโทษ B คือ 2 กับ 3 B com คือ
1
1 และ 4 1 มี
3
34 4 มี
41
41 รวมกันเป็น
75
75 A union B ทั้งหมด complement A union B ได้ 1 2 3 complement ปุ๊บได้อะไรคะ ได้ 4 เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ 41 ทันไหม ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 จงเขียนแผนภาพ จงเขียนแผนภาพพร้อมทั้งหาจำนวนสมาชิก จำไว้เลยว่าถ้าเราไม่เขียนแผนภาพเราตอบไม่ได้ เราเอา 400 เราเอา 250 เอาตัวเนี้ย มาเป็นคำตอบไม่ได้จนกว่าเราจะจัดการในแผนภาพให้เรียบร้อยนะคะ เอาแผนภาพกูไปไหนแล้วเนี่ย แผนภาพครูอยู่นี่ เซต U เซต A เซต B ใส่ทุกครั้งนะคะ 1 2 3 และ 4 โจทย์ให้อะไรมาบ้าง NA intersect B เราต้องทำจากส่วนที่ซ้ำกันนะคะ เราต้องทำจากส่วนที่ซ้ำกันก่อน NA intersect B ส่วนที่เท่าไหร่คะ ส่วนที่2 เพราะฉะนั้นส่วนที่2มี สีอะไรดี 130 ส่วนที่2มี130ส่วนที่1ส่วนที่1 250เลยเหรอ
120
120เท่าไหร่คะ120ได้ไหม มาจากไหนคะ
มาจาก250
250ลบ130 250ลบ130ส่วนที่3เท่าไหร่คะ70 70มาจาก
200ลบ130
200ลบ130ใครรู้แล้วจะไม่ต้องโน้ตก็ได้ ใครกลัวลืมจะโน้ตไว้ดูย้อนหลังก็ได้แล้วแต่นะคะ ส่วนที่4 80ส่วนที่4เพื่อนบอก80ถูกหรือไม่ ถูกมาจาก ฮะ มาจาก400ลบ120บวก
130
บวก70ทันไหม ทันนะคะอ่ะ ข้อ1 NA ลบ B ไม่มีก็เขียนเองครูเว้นกระดาษไว้ให้เห็นไหมคะ ข้อ1 NA ลบ B NA ลบ B A ลบ B ได้ส่วนที่เท่าไหร่คะ1 2ลบ2 3เหลือส่วนที่ เท่ากับ120 ข้อ 2 B คอมลบ A คอม อ่ะนึกไม่ออกหา B คอมมาก่อน ไม่ได้ห้ามคิดนะคะคิดได้ทดได้ในกระดาษ B คอม
14
1 4 A คอม
3 4
3 4 B คอมลบ A คอมเหลือส่วนที่
1
1มีค่าเท่ากับ
120
120ข้อ 3 A intersect B ทั้งหมด complement A intersect B ซ้ำกันส่วนที่เท่าไหร่ 2 complement ได้ 1 3 และ 4 เท่ากับ 120 บวก 70 บวก 80 เท่ากับ 270 ข้อที่เหลือไปทำเอง ข้อที่เหลือไปทำเองเอาเปิดดูแบบฝึกหัด ข้อที่เหลือไปทำเองนะคะ
ยากมากค่ะ นี่คือยากจริงๆเราไม่
แบบฝึกหัดทำข้อ 1 N A เท่ากับ 100 N B N A อ่ะข้อ 1 ข้อ 2
เยอะจังเลย ไม่ไหวแล้ว
มี 5 ข้อนะคะมี 5 ข้อมีถึง 5 ข้อไหม ถึง 5 ข้อนะคะ อ่ะ 4 ข้อ 4 ข้อ